นะครับเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้เดินทางไปที่สยามพารากอนนะครับเพื่อร่วมงานกับทาง เอส ซี บี X Nextech นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกก็ไปพร้อมกับคุณอุ๊งอิ๊งด้วยแน่นอนละครับพอพูดถึงสยามพารากอนท่านผู้ชมก็ทราบอยู่แล้วว่าช่วงวันสองวันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับก่อนที่จะเริ่มงานของ เอส ซี บี เนี่ยทั้งท่านนายกทั้งคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็ทางด้านของคณะผู้บริหารของสยามพารากอนเนี่ยก็ร่วมกันยืนไว้อาลัยกับผู้สูญเสียนะครับท่านนายกตอนที่ขึ้นพูดบนเวทีท่านเน้นย้ำด้วยว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เอส ซี บี X Nextech Tech Community แห่งโลกอนาคตพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติพร้อมด้วยนางสาวชฎาทิพย์จูตระกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสยามพารากอน โดยก่อนเปิดงานนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีเหตุการณ์รุนแรงภายในสยามพารากอนก่อนหน้านี้ว่าคณะรัฐมนตรีขอแสดงความเสียใจสุดซึ้งกับเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บพร้อมส่งกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสียจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอให้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวและรัฐบาลจะให้ความสำคัญกับการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของประชาชนครับ
การที่เกิดขึ้นเป็นแค่ครั้งเดียว ส่วนการป้องกันต่างๆที่จะตามมาทางรัฐบาลยืนยันครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ก่อนอื่นในนาม คณะรัฐมนตรี ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับญาติพี่น้องรวมถึงทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิต เหตุการณ์สุดวิสัยไม่ไม่สามารถควบคุมได้แต่ว่าผมเชื่อครับว่าทาง ศูนย์การค้าสยามพารากอนเจ้าหน้าที่รัฐได้พยายามจนสุดความสามารถเพื่อที่จะ minimize damage ตรงนี้นะครับก็ขอให้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแค่ครั้งเดียว ส่วนการป้องกัน ต่างๆที่จะตามมา
ขณะที่คุณชฎาทิพย์จูตระกูล ซี อี โอ ของทางสยามพารากอนบอกว่ามีการแถลงการกล่าวไว้อาลัยต่อเหตุการณ์นี้ในเวทีนี้ด้วยนะครับ คุณชฎาทิพย์แถลงการไว้อาลัยต่อเหตุการณ์ยิงในพื้นที่ของสยามพารากอนข้อความว่าสยามพารากอนขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์อันไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นโดยผู้บริหารและพนักงานของเราดำเนินการระงับเหตุทันทีอย่างสุดความสามารถอันรวมถึงการอพยพลูกค้าจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดและรักษาความปลอดภัยแก่บรรดาร้านค้าและพนักงานรวม สองหมื่น ชีวิตจนสามารถระงับเหตุได้ภายในเวลาอันสั้น อย่างไรก็ดีความสูญเสียที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไม่สามารถประเมินค่าได้สยามพารากอนขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับทางบริษัทและพนักงานท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้และขอน้อมรับคำแนะนำทั้งปวงเพื่อนำมาพัฒนาและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกขอเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเรื่องเตือนใจพวกเราในฐานะคนไทยที่จะต้องช่วยกันปรับปรุงดูแลสังคมของเราให้กลับสู่วัฒนธรรมแห่งความเอื้ออาทรเช่นที่เคยเป็นตลอดมาก่อนที่จากนั้นนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารและทางผู้บริหารของสยามพารากอนรวมถึงแขกผู้ร่วมงานทุกท่านก็ร่วมกันยืนไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับ
โอกาสนี้สยามพารากอนขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ โดยผู้บริหารและพนักงานของเราได้ดำเนินการระงับเหตุทันทีอย่างสุดความสามารถ อันรวมถึงการอพยพลูกค้าออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด และรักษาความปลอดภัยแก่บรรดาร้านค้าและพนักงานที่มีอยู่ในอาคารนี้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คน จนสามารถระงับเหตุได้ภายในเวลาอันสั้น อย่างไรก็ดี ความสูญเสียที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนั้น ไม่สามารถประเมินค่าได้ สยามพารากอนขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แก่บริษัทและพนักงานของเราท่ามกลางวิกฤตการณ์นี้ และขอน้อมรับคำแนะนำทั้งปวง เพื่อนำมาพัฒนาและป้องกันมิให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจพวกเราในฐานะคนไทย ที่จะต้องช่วยกันปรับปรุง และดูแลสังคมและเยาวชนของเรา ให้กลับสู่วัฒนธรรมแห่งความรักความเอื้ออาทร เช่นที่เคยเป็นมา ในโอกาสนี้สยามพารากอนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทุกท่าน ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ ร่วมยืนและตั้งใจสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตร่วมกันค่ะ ขอความกรุณายืนนะคะ ทุกท่านอยู่ในความสงบหนึ่งนาที เพื่อไว้อาลัยค่ะ